เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
จากไม้ไผ่ วัสดุที่หลายคนมองว่านำมาทำได้เพียงสินค้าพื้นบ้านคุณภาพต่ำ ราคาถูก แต่ด้วยมันสมองของคนไทย สามารถทำให้ไม้ไผ่กลายเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านสุดเก๋ที่ได้รับการยอมรับ และเป็นที่นิยมในหมู่ชาวต่างชาติไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากการคลุกคลีอยู่ในวงการเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่มานาน ก็ทำให้ผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ คิดค้นวิธีสร้างสรรค์งานไม้ไผ่ให้แปลกใหม่ ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้าใจให้คนไทยเห็นถึงคุณค่าและมูลค่าของไม้ไผ่ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
บ้านเราไม่ได้หยิบวัสดุตัวนี้ออกมาใช้งานเต็มศักยภาพ ก็เลยคิดว่ามันทำได้แค่นั้นแหละ
ภาพรวมของธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ของไทย นับได้ว่าซบเซาลง เพราะคนในประเทศยังให้การยอมรับในตัววัสดุชิ้นนี้ค่อนข้างน้อย ทำให้เราขายสินค้าได้ไม่มากเท่าที่ควร แต่อย่างไรก็ตาม ไทยยังถือว่าได้เปรียบกว่าคู่แข่งรายอื่นๆ ตรงการออกแบบที่โดดเด่นกว่าค่ะ
คือไม้ไผ่เนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนโตเร็วปลูก 3 ปีก็ใช้ได้แล้ว ไม้ไผ่เป็นไม้ที่แข็งแรงที่สุดดีกว่าไม้เนื้อแข็งที่เราใช้อยู่อีกมากมาย
นวัตกรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ชิ้นงานไม้ไผ่ของที่นี่แตกต่างจากรายอื่นก็คือ การใช้เครื่องดูดสูญญากาศ ดูดอากาศในเนื้อไม้ออก ยิ่งเมื่อบวกกับการออกแบบที่สวยงาม คำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ใช้งานเป็นหลัก จึงทำให้ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ของที่นี่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
ทำให้มันสามารถใช้ได้หลากหลาย ทำเป็นพื้นได้ แปลเป็นผนังได้ และถ้าทำมันได้สวยด้วยยิ่งดี เพราะฉะนั้นก็คือว่าความสวยมาคู่กับหน้าที่การใช้งาน
แนวโน้มการตลาดในปัจจุบันต้องปรับตัวไปตามสภาวะเศรษฐกิจค่ะ จากเดิมที่ขายเป็นชิ้นๆ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน เพราะผู้บริโภครายย่อย ลดกำลังการซื้อลงไปมาก คุณธนาจึงหันมารับเหมางานตกแต่งบ้าน รีสอร์ท หรือโรงแรมที่สนใจงานตกแต่งภายในด้วยไม้ไผ่แทนค่ะ
สำหรับผมแล้วคิดจะทำแล้วผมทำเลยโดยที่ถ้ามั่นใจนะฮะว่าเนี่ยคือสิ่งที่มันจะไปได้ธุรกิจไม้ไผ่ผมเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยกับผมเลย แต่ว่าผมคิดว่ามันได้ และผมก็พิสูจน์ได้เห็นว่ามันทำได้
การปรับแผนการตลาดให้สอดคล้องกับแนวโน้มของเศรษฐกิจและความนิยมของผู้บริโภคอยู่เสมอ คืออีกหนึ่งหนทางที่จะทำให้ธุรกิจของคุณอยู่รอดนะคะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เบลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพื่อนคู่คิด